อาทิตย์ที่ 15 เทศกาลธรรมดา ข้อคิดสำหรับพิธีบูชาขอบพระคุณ ด้วยใจเมตตาสงสาร ชาวสมาเรียในพระวรสาร ซึ่งดูแลผู้ที่ถูกโจรทำร้าย วันนี้เราร่วมกันพิจารณาคำถามที่ว่า ใครคือเพื่อนมนุษย์ของฉัน ในขณะที่พระเยซูเจ้าทรงสอนเราว่า เราควรจะดูแลเพื่อนมนุษย์อย่างไร
เชิญให้เราร้องฮาเลลูยาเชิญให้เราร้องฮาเลลูยาเชิญให้เราร้องฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญลูกา
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าข้า
ขณะนั้นนักกฎหมายคนหนึ่งยืนขึ้นทูลถามเพื่อจะจับผิดพระองค์ว่า พระอาจารย์ ข้าพเจ้าจะต้องทำสิ่งใดเพื่อจะได้ชีวิตนิรันดร พระองค์ตรัสถามเขาว่า ในธรรมบัญญัติมีเขียนไว้อย่างไร ท่านอ่านว่าอย่างไร เขาทูลตอบว่า ท่านจะต้องรักองค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าของท่านสุดจิตใจ สุดวิญญาณ สุดกำลัง และสุดสติปัญญาของท่าน ท่านจะต้องรักเพื่อนมนุษย์เหมือนรักตนเอง พระองค์ตรัสกับเขาว่า ท่านตอบถูกแล้ว จงทำเช่นนี้แล้วจะได้ชีวิต ชายคนนั้นต้องการแสดงว่าตนถูกต้องจึงทูลถามพระเยซูเจ้าว่า ใครเล่าเป็นเพื่อนมนุษย์ของข้าพเจ้า พระเยซูเจ้าจึงตรัสต่อไปว่า ชายคนหนึ่งกำลังเดินทางจากกรุงเยรูซาเล็มไปยังเมืองเยริโค เขาถูกโจรปล้น พวกโจรปล้นทุกสิ่ง ทุบตีเขา แล้วก็จากไป ทิ้งเขาไว้อาการสาหัสเกือบสิ้นชีวิต สมณะผู้หนึ่งเดินผ่านมาทางนั้นโดยบังเอิญ เขาเห็นและเดินผ่านเลยไปอีกฟากหนึ่ง ชาวเลวีคนหนึ่งผ่านมาทางนั้น เห็นเขาและเดินผ่านเลยไปอีกฟากหนึ่งเช่นเดียวกัน แต่ชาวสมาเรียผู้หนึ่งเดินทางผ่านมาใกล้ๆเห็นเขาก็รู้สึกสงสาร เขาจึงเดินเข้าไปหา เทน้ำมันและเหล้าองุ่นลงบนบาดแผล แล้วพันผ้าให้ นำเขาขึ้นหลังสัตว์ของตนพาไปถึงโรงแรมแห่งหนึ่ง และช่วยดูแลเขา วันรุ่งขึ้นชาวสมาเรียผู้นั้นนำเงิน2เหรียญออกมามอบให้เจ้าของโรงแรมกล่าวว่า ช่วยดูแลเขาด้วย เงินที่ท่านจะจ่ายเกินไปนั้น ฉันจะคืนให้เมื่อกลับมา ท่านคิดว่าใน3คนนี้ใครเป็นเพื่อนมนุษย์ของคนที่ถูกโจรปล้น เขาทูลตอบว่าคนที่แสดงความเมตตาต่อเขา พระเยซูเจ้าจึงตรัสกับเขาว่า ท่านจงไปและทำเช่นเดียวกัน พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเถิด
พี่น้องที่รัก พระเยซูเจ้าของเรา ทรงเป็นอาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่ง เท่าที่โลกเคยมีมา พระองค์ทรงสามารถทำให้คนทุกระดับในสมัยของพระองค์ เข้าใจข่าวดีและก็หลักคำสอนของพระองค์ได้อย่างน่าทึ่ง โดยการใช้เครื่องมือหลายอย่างเพื่อที่จะอธิบายสิ่งที่พระองค์ทรงต้องการที่จะบอกกับพวกเขา เครื่องมือหนึ่งที่พระองค์ทรงใช้เป็นประจำก็คือ การเล่าอุปมา ในพระวรสารทั้ง4ฉบับเนี่ย เราสามารถพบอุปมาที่พระองค์ทรงเล่าประมาณ 43 เรื่อง และก็ส่วนใหญ่เป็นสิ่งที่ คนทั่วไปสามารถพบเห็นได้ในชีวิตประจำวัน อย่างเช่นอุปมาเรื่องผู้หว่าน เรื่องข้าวละมาน เรื่องเมล็ดมัสตาร์ด เรื่องเชื้อแป้งเรื่องอวน หรือว่าเรื่องไข่มุกเป็นต้น เพราะฉะนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกเลยที่พระองค์ ไม่ทรงตอบคำถามที่ว่า แล้วใครเล่าเป็นเพื่อนมนุษย์ของข้าพเจ้าแบบตรงๆแต่พระองค์ทรงเล่าอุปมาเรื่องชาวสมาเรียผู้ใจดีแทน อุปมา ดังกล่าวนั้นเป็นเรื่องที่บรรดาคริสตชน ทั้งในสมัยปัจจุบันนี้ด้วยคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี จนกลายเป็นสำนวนภาษาที่นิยมใช้กันในชีวิตประจำวัน การพูดว่า คนใดคนหนึ่งเนี่ยเป็นชาวสมาเรียผู้ใจดี นั่นก็หมายความว่าเราต้องการอยากจะบอกว่าเขาได้ช่วยเหลือคนที่เป็นทุกข์เดือดร้อนโดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ในอุปมาที่พระเยซูเจ้าทรงเล่า แน่นอนที่สุดชาวสมาเรีย คนที่เดินเข้าไปหาและก็ช่วยเหลือชายที่ถูกโจรปล้นและก็ทุบตี แม้ว่าเขาจะไม่รู้จักชายที่บาดเจ็บ และก็ชายที่บาดเจ็บคนนั้นก็ไม่รู้จักเขา ถือได้ว่าเป็นเพื่อนมนุษย์ในสายพระเนตรของพระองค์ บ่อยครั้งพระเยซูเจ้ามักจะมีบทสอนที่เราไม่คาดคิดแฝงอยู่ในอุปมาที่พระองค์ทรงเล่าเสมอ ในอุปมาเรื่องนี้ก็เช่นเดียวกัน บทสอนแรก อยู่ที่ความหมายของคำว่าเพื่อนมนุษย์ เป็นความจริงที่ว่าวีรบุรุษในเรื่องนี้คือชาวสมาเรีย และก็สิ่งหนึ่งที่เราต้องไม่ลืมก็คือว่า พระเยซูเจ้าพระองค์ทรงเล่าอุปมาเรื่องนี้แก่ชาวยิว ซึ่งในสมัยนั้นก็ชอบดูถูกชาวสมาเรีย และก็มองพวกเขาเป็นผู้ทรยศและก็ผู้ที่นอกรีต ทั้งนี้ก็สืบเนื่องมาจากเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์หลายร้อยปีก่อนการบังเกิดมาของพระเยซูเจ้า นั่นก็คือ หลังจากที่กษัตริย์ซาโลมอน ซึ่งก็เป็นพระโอรสของกษัตริย์ดาวิดนั่นเอง สิ้นพระชนม์ในราวปี 931 ก่อนคริสตศักราช ประเทศอิสราเอลก็ถูกแบ่งออกเป็นสองอาณาจักร คืออาณาจักรเหนือหรืออาณาจักรอิสราเอลซึ่งยังคงรักษาชื่อเดิมไว้ แล้วก็มีกรุงสมาเรียเป็นเมืองหลวง และก็อาณาจักรใต้หรือเรียกกันว่าอาณาจักรยูดาห์ ก็มีกรุงเยรูซาเล็มเป็นเมืองหลวง และก็ต่อมาในปี 721 ก่อนคริสตศักราช กองทัพอัสซีเรียมหาอำนาจในสมัยนั้น ก็ได้ทำลายอาณาจักรเหนือและก็จับเชื้อพระวงศ์ผู้มีอำนาจและก็ประชาชนจำนวนมากไปเป็นเชลย ที่เหลืออยู่ก็เป็นเพียงส่วนน้อยเท่านั้น จากนั้นชาวอัสซีเรียก็ให้คนต่างชาติเข้ามาอยู่ที่กรุงสมาเรียแทน ชาวอิสราเอลที่เหลืออยู่ก็มีความสัมพันธ์กับคนต่างศาสนาที่เข้ามาอยู่ในดินแดนของพวกตนเอง และก็เกิดเป็น ชนชาติใหม่ที่เรียกกันว่าชาวสมาเรีย หรือว่าชาวสมาริตันนั่นเอง ชนชาติใหม่นี้ก็นับถือพระเจ้าไม่เต็มที่เหมือนที่ชาวยิวในอาณาจักรใต้ เมื่อชาวยิว ที่กลับมาจากถิ่นเนรเทศที่กรุงบาบิโลนเริ่มสร้างพระวิหารขึ้นใหม่ที่กรุงเยรูซาเล็ม พวกเขาจึงไม่ยอมให้ชาวสมาเรียเนี่ยเพราะว่าเป็นลูกครึ่งเนี่ยมีส่วนร่วมในงานนี้ด้วย ชาวสมาเรียจึงไปสร้างพระวิหารของตนที่ ภูเขาเกริซิม และก็ยอมรับหนังสือโตราซึ่งเป็นหนังสือพระคัมภีร์ ของชาวยิวในสมัยก่อนนั้น5 เล่มแรกเท่านั้นเอง และก็นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาชาวสมาเรียจึงเป็นศัตรูกับชาวยิวทั้งในด้านการเมืองสังคมและก็ศาสนาจนกระทั่งถึงสมัยของพระเยซูเจ้า แน่นอนชาวยิวที่พระเยซูเจ้าทรงเทศสอนในวันนั้นนะคงตกใจไม่ใช่น้อย ที่พระองค์ทำให้คนที่อาจจะบอกว่าต่ำต้อยที่สุดในสายตาของพวกเขากลายเป็นวีรบุรุษแทนพวกเขา สำหรับพระเยซูเจ้าแล้วคำว่าเพื่อนมนุษย์ ไม่ได้จำกัดโดยเชื้อชาติหรือว่าศาสนา แต่หมายถึงทุกคนที่แสดงความเมตตากรุณาเห็นอกเห็นใจผู้อื่น แม้ว่าเขาจะไม่รู้จักก็ตาม นักพระคัมภีร์บางคน ยังมองเห็นบทสอนอีกบทหนึ่ง ที่แฝงอยู่ในอุปมาเรื่องนี้ นั่นก็คือ ภาพพจน์ของพระเยซูเจ้าในตัวของชาวสมาเรียผู้ใจดี หรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าชาวสมาเรียผู้ใจดี ที่พระเยซูเจ้าทรงเล่าให้ฟัง ก็คือตัวของพระเยซูเจ้านั่นเอง เราจะเห็นได้ชัดถ้าเรามอง ว่า หลังจากที่ บิดามารดาคู่แรกของพวกเราได้ทำบาป มนุษยชาติได้ถูกทิ้งไว้ข้างทางโดยบาป บาปเอาศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของเราไปจนหมดสิ้น มันปล้นเราเอาพระหฤทัยของพระเจ้าออกไปจากตัวเรา มันทุบตีเราอย่างรุนแรงจนบาดเจ็บ อย่างแสนสาหัสปางตาย พระเยซูเจ้าทรงเสด็จมาในโลกนี้ เสด็จมาหาเรา ทรงช่วยเหลือเรา แบกเราไว้บนบ่าของพระองค์ และก็นำเราเข้าไปในพระศาสนาจักร เพื่อว่าเราจะได้รับการดูแลเอาใจใส่ จนกระทั่งพระองค์จะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่งอย่างรุ่งโรจน์ในวันสุดท้ายหรือวันสิ้นพิภพ อย่างไรก็ตามไม่เหมือนกับชาวสมาเรียในอุปมาที่พระองค์ทรงเล่า แต่หลังจากที่พระเยซูเจ้าทรงนำเราเข้ามาในพระศาสนาจักรแล้วเนี่ย พระองค์ไม่ได้ทรงปล่อยเราไว้เพื่อไปตามทางของพระองค์แต่ทรงประทับอยู่กับเราตลอดเวลา จนกระทั่งถึงวาระสุดท้ายโดยผ่านทางผู้แทนของพระองค์และผ่านทางศาสนบริการต่างๆของพระศาสนาจักร โดยศีลล้างบาปเนี่ยพระองค์ทรงรักษาบาดแผล ของเราอันเนื่องมาจากบาป พระองค์ทรงฟื้นฟูเราด้วยพระราชทานของพระองค์ และก็ประทานศักดิ์ศรีการเป็นบุตรของพระเจ้าให้แก่เรา และก็ในศีลกำลัง พระองค์ยังทรงทำให้ชีวิตพระซึ่งเราได้รับในศีลล้างบาปเนี่ยในตัวเราเนี่ย การเป็นบุตรของพระเจ้าแล้วก็การเป็นทายาทของเราเนี่ยมีความมั่นคงเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น และก็ยิ่งกว่านั้นอีกพระองค์ยังทรงหล่อเลี้ยงชีวิตฝ่ายจิตของเราด้วยพระวาจาโดยผ่านทางพระคัมภีร์ซึ่งเราได้รับฟังในพิธีมิสซาและก็ศีลมหาสนิทศีลศักดิ์สิทธิ์แห่งความรักซึ่งเป็นพระกายและก็พระโลหิตของพระองค์เอง ตามตัวอักษรแล้วเนี่ยคำว่าเพื่อนมนุษย์หมายถึงบุคคลที่อยู่ใกล้ตัวเราคนที่เราสามารถพูดคุยปรึกษาหารือได้ แต่ถ้าเราดูชีวิตของพระเจ้าจริงๆเราจะเห็นว่าพระองค์ทรงพิสูจน์ตนเองให้เราเห็นว่า พระองค์ทรงเป็นมากกว่าเพื่อนมนุษย์คนหนึ่ง มากกว่าทุกคนที่อยู่ใกล้ชิดเรา พระองค์ทรงทำให้เราเป็นส่วนหนึ่งของพระศาสนาจักรซึ่งเป็นพระวรกายทิพย์ของพระองค์เอง และก็ในพระองค์เนี่ยเราสามารถดำเนินชีวิตต่อไปอย่างมั่นคง และก็เหมือนกับที่นักบุญเปาโล บอกเราใน จดหมายของท่านถึงชาวโคโลสีซึ่งเราได้รับฟังในบทอ่านที่สองในวันนี้ว่า พระเยซูเจ้าทรงเป็นศีรษะของร่างกายคือพระศาสนาจักรซึ่งมีเราแต่ละคนเนี่ยเป็นสมาชิก เพราะฉะนั้นเมื่อมีพระองค์ทรงเป็นผู้นำชีวิตของเราจะได้รับการปกป้องคุ้มครองดูแลเอาใจใส่อย่างแน่นอน พี่น้องที่รัก ตราบใดที่เรายังมีชีวิตดำเนินชีวิตอยู่บนโลกนี้ บาปจะไล่ล่าเราต่อไป คอยหาจังหวะที่เราไม่ทันระวัง โจมตีเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งในยามที่จิตใจของเราอ่อนแอ อย่างไรก็ตามเรามั่นใจได้ว่า เราจะไม่โดดเดี่ยวในการต่อสู้ ให้เราหันไปหาพระเยซูเจ้าในยามที่เราเผชิญหน้ากับความทุกข์ยากลำบาก แล้วเราจะพบที่ พักพิงแล้วก็กำลังใจ และก็รู้ว่าพระองค์ไม่ได้ทรงอยู่ห่างไกลเราพระองค์ไม่ได้ทรงเป็นเพียง ชาวสมาเรียผู้ใจดีเท่านั้น แต่ทรงเป็นเพื่อนมนุษย์ที่ดีที่สุดที่เราเคยมี และก็จะมีต่อไปด้วย ขอพระเป็นเจ้าอวยพรพวกเราทุกคน